สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยววิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ ราคาดีมากเลยทุกท่าน รีโนเวทแล้วนะคะ ต้องสวยงามมากแน่ๆเลยนะคะ หลังนี้นะคะ มีพื้นที่ 58 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 171 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และมีห้องโถงกว้างๆนะคะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ 2 ชั้น ขายตามสภาพนะคะ ท่านใดสนใจต้องไปรีโนเวทเองค่ะทุกท่าน ปรับลดราคาพิเศษด้วยนะคะ จากเดิมขายอยู่ 523,000 บาท ปรับลดราคาพิเศษส่งท้ายปีเก่าเหลือเพียง 423,000 บาทนะคะ 58 ตารางวาไปรีโนเวทแล้วก็จะสวยงามเลยนะคะทุกท่าน เป็นบ้าน 2 ชั้นด้วยนะคะ พื้นที่กว้างๆ 58 ตารางวาเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปรีโนเวทขายหรือว่าจะรีโนเวทเพื่ออยู่อาศัยด้วยตนเองนะคะ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ชมพื้นที่จริงได้ติดต่อเจรจานัดหมายกันโดยตรงค่ะ แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ